10. พระอนุรุทธะ พระอนุรุทธะ ผู้เลิศในทางมีตาทิพย์
และเป็นสดมภ์หลัก
หมายถึงเป็นหลัก เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ในวาระสุดท้ายแห่งพระพุทธองค์ พระอนุรุทธะเป็นพระสหภูมิ คือถือกำเนิดในเมืองกบิลพัส อันเป็นเมืองมาตุภูมิของพระพุทธองค์ ออกบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ท่านเป็นโอรสเจ้า อมิโตทนะ พระอนุชาธิราชของพระเจ้าสุทโธทนะ นามภาษาบาลีท่านว่า อนุรุทธะ
อนุรุทธะมีพระเชษฐาร่วมพระอุทร
คือเจ้าชายมหานามะ และกนิษฐา คือนางโรหินี เจ้าชายอนุรุทธะเป็นคนที่สุขุมารชาติมาก คำว่าไม่มี ไม่เคยได้ยิน อยากได้อะไรก็ถูกประเคนให้หมดตามต้องการ
วันหนึ่งเจ้าชายอนุรุทธะกับบรรดาศาสกยกุมารทั้งหลาย
เล่นลูกขลุบพนันกันตามประสาเด็ก อนุรุทธะแพ้อยู่เรื่อย ส่งคนไปเอาขนมจากพระมารดา พระมารดาก็จัดขนมส่งให้ถึง3 ครั้ง พอครั้งที่4พระมารดาบอกคนไปว่า ขนมไม่มี เมื่อเขาทูลว่าขนมไม่มี ก็ร้องบอกไปว่า ขนมไม่มีนั่นแหละเอามา พระมารดาได้ยินรายงานดังนั้น จึงคิดว่า บุตรเราไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มี จึงสั่งเอาขนมไม่มี เราจะให้บุตรเรารู้ความจริงด้วยวิธีนี้ ว่าแล้วก็เอาถาดเปล่า ครอบด้วยถาดอีกใบ สั่งให้คนนำไปให้โอรสของตน ว่ากันว่า เทวดาที่รักษาพระนคร ทนไม่ได้ ที่จะให้เจ้าชายอนุรุทธะเห็นถาดเปล่า จึงเอาขนมที่มีรสอร่อยที่สุด ใส่ลงไปในถาด พอเปิดถาดออกเท่านั้น กลิ่นอันหอมหวนชวนรับประทานของขนมทิพย์ก็โชยไปทั่ว เจ้าชายน้อยเสียพระทัยมาก กลับไปต่อว่าพระมารดาว่าไม่รักตน เมื่อพระมารดาว่ารักยิ่งกว่าชีวิตของท่านเสียอีก จึงแย้งว่า ถ้าเสด็จแม่รักลูกจริง ทำไมไม่เคยเอาขนมไม่มีให้ลูกกิน เหมือนวันนี้บ้าง เท่านั้นแหละ พระนางก็เลยรู้เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ อาจเป็นเพราะบุญญาบารมีของโอรสของตนก็ได้ จึงได้แต่นิ่งเงียบอยู่
เมื่อเจ้าชายแห่งศาสกยวงศ์และโกลิยวงศ์อันมีเจ้าชายภัททิยะภัคคุเป็นต้น
ปารภอยากบวชตามพระพุทธองค์ เจ้าชายมหานามะจึงกล่าวว่า ตระกูลเราควรจะมีใครสักคนบวช อนุรุทธะจึงถามว่า บวชเป็นอย่างไร ได้รับคำบอกเล่าจากพระเชษฐาว่า ผู้บวชต้องอยู่ตามป่า ตามโคนต้นไม้เป็นส่วนใหญ่ เที่ยวภิกขาจารขออาหารเขายังชีพ ก็ร้องว่าพี่บวชเถอะ น้องไม่เอาด้วยแล้ว อยู่ครองเรือนดีกว่า พระเชษฐาจึงสอนว่า การอยู่ครองเรือนนั้น ยิ่งมีกิจที่ต้องจัดต้องทำมากมาย ยากกว่านักบวชอีก เจ้าชายอนุรุทธะจึงตัดสินใจบวช บวชแล้วท่านเจริญสมาธิภาวนา ได้ทิพยจักขุญาณ ตาทิพย์ ภายหลังได้รับคำแนะนำจากพระสารีบุตร เกี่ยวกับมหาปุริสวิตก8ประการ ท่านได้เดินทางไปอยู่ป่าเจตีวังสทายวัน แคว้นเจตี สามารถทำได้บริบูรณ์7ข้อ ส่วนข้อสุดท้ายไม่สามารถทำได้ ได้รับคำแนะนำจากพระพุทธองค์ต่อ จึงเข้าใจ และในที่สุดได้บรรลุพระอรหันต์ ท่านชอบเจริญอาโลกสิณ เพ่งแสงสว่างเป็นประจำ จึงมีความเชี่ยวชาญเรื่องทิพยจักขุมาก จนพระพุทธองค์ตรัสยกย่องท่านว่า เป็นผู้เลิศกว่าผู้อื่นในทางทิพยจักขุ เมื่อครั้งพระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน ท่ามกลางพุทธบริษัทที่เฝ้าอยู่ด้วยความอาลัยนั้น พระอนุรุทธะเข้าฌานสมาบัติตามพระพุทธเจ้า แล้วบอกพุทธบริษัทอันมีพระอานนท์เป็นประธานในขณะนั้นว่า พระพุทธองค์ทรงเข้าและออกฌานอะไร จนกระทั่งวาระสุดท้าย พระองค์ทรงดับสนิทในช่วงไหน เพราะความที่ท่านอนุรุทธะมีความเชี่ยวชาญในการเข้าฌานสมาบัติ จึงเป็นหลักแก่พุทธบริษัทได้ในวาระสำคัญเช่นนี้ เมื่อพระอนุรุทธะบอกว่า พระพุทธองค์ทรงดับสนิทแล้ว เท่านั้นพุทธบริษัทที่ยังเป็นปุถุชน และเสขบุคคลบางจำพวก ก็ร้องไห้คร่ำครวญอาลัยในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเถระเจ้าก็คอยแสดงธรรมปลอบโยน ให้เข้าใจถึงความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่ง ภาษิตที่ท่านกล่าวในโอกาสนี้มีว่า พระพุทธเจ้าผู้ทรงมีพระทัยมั่นคง ผู้คงที่ไม่หวั่นไหว ทรงหมดลมหายใจแล้ว พระมุนีเจ้าทรงทำกาละอย่างสงบแล้ว พระองค์มีพระทัยไม่หดหู่ ทรงระงับเวทนาได้ มีพระทัยหลุดพ้นแล้ว ทรงดับสนิทแล้ว ดุจเปลวประทีปดับฉะนั้น